สั่งของ สิบเจ็ด Pro มาใส่ สิบหก Pro มาดูกันว่าจะใช้ได้ไหม เรื่องมันเกิดจากว่าผมอยากได้เลนส์กล้องสีส้ม แต่ว่ามันมีเฉพาะ สิบเจ็ด Pro ผมก็เลยลองสั่งมาใส่กับ สิบหก Pro ดู ในกล่องแกะออกมาก็จะมีเลนส์กล้องพร้อมกรอบติด แล้วก็ชุดทำความสะอาด เนี่ยครับสีส้มสวยมาก แล้วก็จะให้ดูว่าเนี่ยมันเป็นของ สิบเจ็ด Pro จริงๆ และตัวกรอบช่วยติดของเขาเนี่ยตรงเนี่ยมันจะมีตัวงัดนะครับ เอาไว้งัดเลนส์เก่าออกได้ก่อนติดแล้วก็เช็ดทำความสะอาดแล้วก็เก็บฝุ่นให้เรียบร้อยก่อนนะครับ เสร็จแล้วเราก็ทำการลอกแผ่นล่างนี้ออกนะครับ เสร็จแล้วเราก็นำไปติดที่มือถือเราได้เลย เสร็จแล้วเราก็ทำการกดสามเลนตรงนี้นะครับ เพื่อให้มันแน่นนะ แล้วเดี๋ยวก็ดึงแผงออกมา เสร็จแล้วครับสีส้มสวยมากเลยครับ เหมาะกับเครื่องสีทะเลทรายของผมไหม แต่ว่ามีข่าวร้ายจะบอกครับ มันใช้ด้วยกันไม่ได้นะ ดังนั้นนะครับผมแนะนำให้ซื้อตรงรุ่นนะครับดีที่สุด แต่เสียดายมากเลยงานมันดีมากเลยครับ เนี่ยเอามือลูบดูนะ ไม่เป็นรอยนิ้วมือเลยครับ แล้วเขาว่ากันรอยดี ผมก็เลยลองเอากรรไกรมาขูดๆดูนะ ไม่เป็นรอยเลยนะครับ ผมว่ามันดีมากเลยนะ